อ้าว
มีด้วย
ให้ไก่กิน
อ๋อให้ไก่กิน
ไก่ร้องไงกิ้ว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 เหรอ ร้อง
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กิ้วมาแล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 ้วกิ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 ้ว
และบางทีมันก็กลัวคนด้วยครับ
อ้าวมันกลัวคนเหรอ
ครับ
ยังห่านเนี่ยนะกลัวคน กิ้ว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 
ตอนนั้นน่ะมันตอนนั้นมันไม่กลัวคนมันอย่างเงี้ยงากงากแล้วก็ตีคนใหญ่เลย
อะไรนะงัดงัดเนี่ยเหรอ
ครับ
กลางปีก
ใช่แล้วก็ตีคนและน่ะคราวนี้มันไม่กลัวแหละเอ้ยคราวนี้มันกลัวแล้วเพราะผมฟาดมันจนเข็ดแล้ว
อ๋อเราไปฟาดมันเหรอ โอ้โหนี่ไงมาแล้วเธอ
มานี่ไงมากินแล้วมากินแล้ว
แล้วตัวนี้รู้ป่ะชื่ออะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกิ้ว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  โอ้ชูคอแบบ
อัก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 
เอ้าไม่ได้ลองกิ้วกิ้วเหรอ
ครับมันไม่เหมือนกัน
อ้าว แล้วตัวนี้ต้องเรียกไงอัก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 
ไม่แลเลยอ่ะ
ไม่หันมาเหมือนกันนะ
คำอ่อน
มันกินน้ำทีมันเอาตางไปด้วยอ่ะมันจุ่มไปทั้งหัวเลยอ่ะ
มันแล้วคำอ่อนแต่บอกว่า
ว่าน้องอิ่มแล้ว
บอกว่าน้อง เอาอาหารให้น้อง
ตาสีไม่เหมือนกันนะนั่นตาสีน้ำตาลนี่ตาสีฟ้าตาสีขาว
อันนี้จะเป็นห่านยุโรปอันนี้เป็นห่านเอเชีย
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งร่มๆกันด้วย
เออโอ้ยอยากถ่ายรูปกับน้องแพ้
เอาไปดีมาแต่ถ่าย
เฮ้ยทำไมน้องทำหน้าอย่างนั้นนะตองดูดิมันมองหน้าเธอ
มันยิ้ม
น่า
ท่าเนี้ยท่าเนี้ย
สมัญญาประเบปดูดูมันน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอย่างนี้ไป
เนี่ย
เหมือนหมาลูก
ไหนทำยังไง
พี่ไม่ไม่มันชอบน่าสมัญญาประเบปบา
เอียงคอด้วย
ไม่ปกติแพ้เรียกไง
แบะเอาไกด์น้อยอยู่ไหนแล้วล่ะ เอา
เธอเราถ่ายรูปให้เธอทำนึงนะ
ถ่ายรูปให้เราด้วย
ดูแล้ว
เธอถ่ายด้วยเปล่าตอง
ถ่ายให้ทุกคน
โอ้ยอันนี้ อันนี้ไก่ ว้าว
เออเลิศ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 อืม เออเออ
อ่ะ
เอาเธอใครจะป้อนไหม
อุ้ยตอง
เออเอาเอาเอาโอ้โห ไอ้นี่รุนแรงว่ะ ดึงแบบดึงฟึดไปเลย
อันนี้ของใบเตยแหวนให้เตยแค่ใบเดียว
นิสัย
มาถือกล้องให้มา นี่นะคะ ช่วงบันทึกภาพ
เอ้ยจะเปิดประตู
เออ
จริงเหรอ โอ้ขอโทษนะลูกแยงตาโอ้โอ้โอ้ต่ำเออเอ้ยเออต้องเอ้ย
เหมือนไหมมันดึง มันดึงจริง
ช็อตเด็ด
ไม่ทันเลยอ่ะ
ตองตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
มาพอแล้วลูกแบ่งกันนะลูกนะอ่ะเตยอ่ะอ่ะให้เธอด้วยเนี่ยถือเนี่ยโอ้โห
อืมมันดึงมันดึง
มันดึงมันดึงจีนา
ตึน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 จริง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 
ลองแทงตามนะ
เธอไม่สงเอ้ย
เตยเหยียบเข้าไปตรงนี้หน่อยไม่ค่อยเห็น
กำลังจะบอกว่าไม่สงสารน้องตัวเล็กหรอ น้องตัวเล็กคือ
อ่ะน้องตัวเล็กเดี๋ยวพี่พี่น้องตัวเล็กกินก่อน
เออแต่ไอไอตัวใหญ่เนี่ยดึงไม่พักเลย
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยชนกันอ่ะ
นี่นี่อ่ะอ่ะให้ตัวเล็กกินด้วยตัวเล็กกินด้วยกัน
อืม ตัวเล็กกันด้วยกันตัวใหญ่มายังไงก่อน
เฮ้ยตองสองตัวตัวนี้เหมือนเรากับเธอเลย
ฝาแฝดเหรอ
อืมเนี่ยนี่ให้น้องกินหน่อย
เฮ้ยมันมันขวิดกัน
เฮ้ย
นี่เธอนี่ถ่ายช็อตเด็ดแล้ว
เออ
ขวิดกัน
ทำไมขวิดกันอ่ะ
อันนี้หมายความว่าไงวะ
เออ
เล่นกันเปล่าหรือยังไง ไม่รู้อ่ะ ใครรู้บ้าง
เดี๋ยวเราเราขอ search Chat จี พี ที แพะขวิดกันอย่างเงี้ยเนาะแพะขวิด
เอ้ย เพิ่งเห็นตัวน้ำตาลอยู่ตรงนู้น
ใช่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 
สวัสดีค่ะอุ้ยเธอ
ต่อสู้เพื่อความอำนาจหรือแย่งชิงบางสิ่งเช่นตัวเมียอาหารหรืออาณาเขต
แย่งอาหารกันนะ
ถ้าเปรียบเปยภาษาไทยทั่วไปก็คือทะเลาะกัน
ตัวนี้อยากเล่นด้วย
เออเปรียบเปยทั่วไปภาษาไทยคือทะเลาะกันว่ะ
โอเค บรรยายยืดยาวทำไมเนี่ย
เออ
สรุปทะเลาะกัน
อืม
แพะนี่
แต่ทะเลาะกันไม่แรงนะ
อะไรอะไรเลียก่อนแควะขวิดด้วยเหรอ
หางสั้นเนาะ
แควะมีผิดขวิดด้วยเหรอ
หางสั้นอะ
อืม ใช่
ไป
จุดจุดเอาแล้วอันนี้เหลือไว้ทำไมเนี่ย
เราไปหาเออไปไปให้
แต่หน้ายิ้มเนาะ
ใช่
น่ารักอะหน้ามันยิ้มตลอดเวลาเลยหน้ายาว
แม่แม่แม่
แม่แม่แม่
เอาเราไกด์ตัวน้อยเราไปแล้วเหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปหา
ไป
Your voice is a wave on a distant shore. I close my eyes and you're here by my side. But I open them, emptiness inside. You're laughing, but it's not real. Just echoes in quiet peace.
ถึงแล้วนะคะ บ้านที่เรา นัดไว้ว่าเราจะมาเรียนทำลูกชุบกัน นี่เอานี่ นี่ไง
เอาเลยไหมโอเค
ได้ค่ะ
ขึ้นเลย
ได้ขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ของ
<laughs>